สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเข้าสวนอีกคือเก่าเนาะแล้วก็สินำเอาสาระดีๆนำมาฝากมาตอนพี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะที่พี่น้องเห็นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นต้นหัวไชเท้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สาระสำคัญที่สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะก็คือสาวบัวสิมาเผยเคล็ดลับในการปลูกแล้วก็ในการดูแลเนาะเฮ็ดจังไดเฮาสิเฮ็ดให้ต้นหัวไชเท้าของเฮาเนาะหัวใหญ่แล้วก็สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของสาวบัวเนาะพี่น้องเนาะต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเคล็ดลับส่วนตัวเนาะสาวบัวเคยทดลองแล้วก็ได้ผลจริงเนาะก็เลยอยากมาบอกต่อเนาะสำหรับอ่าที่เฮาปลูกกินเองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเฮาปลูกแบบเป็นไร่ๆจังซี่เฮาก็คือสิบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเคล็ดลับที่สาวบัวสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังในมื้อนี้ก็ง่ายๆเลยพี่น้องเคล็ดลับแต่ไม่ลับเนาะก็คือหลังจากเฮาปลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ลักษณะต้นแบบนี้เนาะพี่น้องแล้วก็อ่าสังเกตเบิ่งเนาะหัวไชเท้าเฮาก็เริ่มเป็นหัวแล้วแต่ว่าหัวยังบ่ทันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับเคล็ดลับเนาะพี่น้องเนาะ น่ะที่สาวบัวสิบอกให้ฟังในมื้อนี้ก็คือพอหัวไชเท้าเฮาเริ่มเป็นหัวเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฮาสิสังเกตเห็นเนาะก็ใบเขาก็สิลายเนาะพี่น้องเนาะวิธีการที่สิเฮ็ดให้หัวไชเท้าของเฮา อ่าขยายตัวได้ดีก็คือเฮาต้องเด็ดใบออกพี่น้องเป็นหยังจังว่าเด็ดใบออกเพราะว่าการที่เฮาเด็ดใบออกเนาะมันสิเฮ็ดให้อ่า ต้นหัวไชเท้าเนาะอ่ามันบ่แย่งอาหารกันเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันมีใบหลายหัวมันก็สิบ่ใหญ่เนาะพี่น้องอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวแล้วก็สาวบัวเคยทดลองมาแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะเฮาก็พยายามหลีใบออกพี่น้องหลีใบล่างออกแต่ว่าว่าบ่ได้หลีออกจนว่าหลายขนาดนั้นเนาะพี่น้องเฮาก็หลีออกให้เหลือสักประมาณ สี่ห้า ใบพี่น้องเนาะสาวบัวเคยทดลองเนาะ เคยทดลองเคยเปรียบเทียบระหว่างอ่าเด็ดใบออกกับบ่เด็ดใบออกเนาะมีความแตกต่างกันจริงพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็คืออย่างที่สาวบัวเว้าแหละพี่น้องเนาะถ้าเฮาปลูกจำนวนหลายเฮาก็บ่สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้คือสำหรับแบบว่าเฮาปลูกกินเองพี่น้องปลูกแบบเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าเฮาอยากให้มัน ขยายโตได้ดีหรือว่าให้หัวมันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มันมาเด็ดใบออกเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าใบเขาสิแตกขึ้นมาเรื่อยๆเนาะนี่เห็นบ่พี่น้องก็สิเป็นพุ่มแบบนี้เนาะเฮาก็สิพยายามเด็ดใบออกให้เหลือประมาณ สี่ห้า ใบก็พอพี่น้องต่อหนึ่งหนึ่งต้นเนาะแล้วก็สิเฮ็ดให้หัวของเขาขยายโตได้ดีเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่แย่งอาหารกันเนาะก็พี่น้องหลายๆคนก็อาจสิฮู้อยู่แล้วเนาะหรือว่าหลายๆคนอาจสิบ่เคยฮู้มาก่อนก็ลองไปทดลองเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่เนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับอ่าส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นความรู้ส่วนตัวที่สาวบัวเคยทดลองเนาะแล้วก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในมื้อนี้เนาะพี่น้องเพื่อสิได้เป็นประโยชน์กับอ่าพี่น้องหลายๆคนเนาะสำหรับคนที่มักปลูกพืชผักเนาะพี่น้องนี่ ถ้าเราเก็บไว้หลายก็คือจั่งสาวบัวเว้าเนาะพี่น้องแย่งอาหารกันเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใบเขาหลายเนาะเขาก็สิดึงมาเลี้ยงใบแหน่เลี้ยงหัวแหน่เนาะก็สิเฮ็ดให้หัวของเขาอ่าขยายโตบ่ได้ดีนั่นเองเนาะพี่น้อง อันนี้คือสาวบัวปลูกใส่ถุงพี่น้อง นี่เนาะ ถุงแบบอ่าถุงกระสอบเนาะพี่น้องเนาะใส่ก็สิอยู่ที่ประมาณแปดคูณสิบห้านิ้วเนาะพี่น้อง สาวบัวเคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะเกี่ยวกับอ่าหัวไชเท้าเนาะที่สาวบัวเคยปลูกแต่หลายเดือนก่อนเนาะพี่น้องสาวบัวเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะ นี่เนาะพี่น้องพอเฮาลีออกแล้วก็สิประมาณแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดให้อ่าต้นหัวไชเท้าของเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็สิขยายโตได้ดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะเพราะว่ามันบ่ได้แย่งอาหารกันเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวสาวบัวก็สิค่อยมาหลีออกเรื่อยๆเพราะว่าใบเขาสิแตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเนาะพี่น้องใบล่างเขาเฮาก็พยายามเด็ดออกเรื่อยๆเนาะให้เหลือสักประมาณสี่ห้าใบเนาะในช่วงที่เขากำลัง กำลังออกหัวเนาะพี่น้องนี่สังเกตเห็นเนาะกำลังเป็นหัว หรือว่าผู้ใดมีอ่าความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าผู้ใดที่อ่ามีความรู้เพิ่มเติมอยากแนะนำเข้ามาก็แนะนำเข้ามาได้เนาะเพราะว่าสาวบัวเคยเฮ็ดแบบนี้พี่น้องแล้วก็อ่าได้ผลเนาะได้ผลในในแบบของสาวบัวล่ะพี่น้องเนาะอาจสิบ่ได้อ่า หวือหวาคือจังของคนอื่นเนาะเพราะว่าสาวบัวปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะสาวบัวปลูกใส่ อ่าถุงแบบนี้เนาะพี่น้องใส่ถุงกระสอบแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอาจสิบ่ได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าดีได้ในระดับหนึ่งสำหรับอ่า ของสาวบัวเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดสนใจอยากทดลองไป อ่าเฮ็ดลองเบิ่งกะลองเบิ่งพี่น้องเนาะบ่เสียหายเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้สาวบัวเคยเคยทดลองเนาะอย่างที่สาวบัวเคยเว้าให้พี่น้องฟังเนาะสาวบัวเป็นคนมักทดลอง อันใดที่สาวบัวปลูกสาวบัวสิพยายามทดลองทดลองให้ได้ความแตกต่างให้ได้ไอเดียเนาะ อ่าอีหยังที่เฮาคิดว่ามันยากเนาะอีหยังที่มันคิดว่ามันยากมันเฮ็ดแบบอ่าบางทีเฮาอาจสิบ่ได้มีอ่าอุปกรณ์ครบเพียบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็พยายามดัดแปลงก็คือการทดลองเนาะพี่น้องเนาะทดลองลองผิดลองถูกพี่น้องเนาะสาวบัวก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะสาวบัวก็ผ่านมาจากการลองผิดเนาะพี่น้องลองผิดแล้วจังค่อยมาลองถูกเนาะ เห็นผลบ่เห็นผลจังใดสาวบัวก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับวิธีการนี้เนาะพี่น้องสาวบัวเคยทดลองแล้วก็เห็นผลพี่น้องเห็นผลเนาะไคกว่าเฮาบ่ลิออกอยู่พี่น้องไคกว่าเฮาบ่เด็ดใบออกเนาะ ก็อย่างที่สาวบัวเว้านั่นแหละถ้ามันใบมันหลายเนาะมันก็สิดึงสารอาหารมาเลี้ยงทั้งใบแหน่มาเลี้ยงทั้งหัวแหน่เนาะก็สิเฮ็ดให้หัวขยายตัวบ่ได้ดีหั้นล่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะหัวนี่ก็กำลังใหญ่พี่น้อง ปลูกง่ายพี่น้องสำหรับอ่า หัวไชเท้าเนาะปลูกง่าย ดูแลง่ายพร้อมพี่น้องเนาะ ขยายตัวไวพี่น้องปลูกหัวไชเท้านี่ขยายตัวไวเนาะอีกบ่บ่โดนปานใดเดี๋ยวสาวบัวก็สิได้เก็บกินได้แล้วนี่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะที่สาวบัวนำมาฝากมาตอนพี่น้องในมื้อนี้เนาะจังไดสาวบัวก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเนาะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของสาวบัวเนาะผู้อื่นเฮ็ดแบบใดสาวบัวบ่ฮู้เนาะแต่ว่าสำหรับสาวบัวเคยเฮ็ดแบบนี้ทดลองมาแบบนี้แล้วก็ได้ผลในระดับหนึ่งก็เลยอยากมาบอกต่อให้พี่ให้น้องหลายๆคนเนาะเพื่อสิได้นำไปอ่าทดลองใส่ให้เกิดประโยชน์หรือว่าได้อ่าทดลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่ปลูกพืชผักอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าสาวบัวก็คงสิได้ขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเนาะเดี๋ยวจังพบพ้อกันในมื้อต่อๆไปเนาะเดี๋ยวจังคอยติดตามเบิ่งว่าสาวบัวสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมในมื้อต่อๆไปเนาะผิดพลาดประการใดสาวบัวก็ขอโทษขออภัยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดขึ้นมาก็เฮ็ดเพื่ออ่าให้พี่ให้น้องเนาะได้อ่านำไป ต่อยอดเนาะพี่น้องเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะอ่าสบายดี